Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ก่อนทำดีละนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่อัลลอฮ์ยังให้โอกาสเรายังได้มีชีวิตอยู่จนถึงเดือนรอบีอุลเอาวัลนะคะเดือนเกิดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นำมาซึ่งความปิติยินดีนะคะ ตั้งแต่ที่ท่าน ได้ให้กำเนิดมานะตั้งแต่ที่ท่านได้ประสูติมาบนโลกดุนยาอันมีเกียรตินะคะ เมื่อท่านได้มาอยู่บนดุนยานี้ นะพื้นแผ่นดินก็ยินดีนะคะ เมื่อผู้ที่มีเกียรติยิ่ง เมื่อเป็นผู้ที่เป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ ได้ประสูติมาบนพื้นแผ่นดินแห่งนี้ วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์เราได้เกิดมาเป็นอุมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะคะอัลฮัมดุลิลละห์เราก็ชุกรกับอัลลอฮ์เป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่อีกเนียมัตหนึ่งนะคะ ที่เรา ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นอุมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่จะกล่าวชุกรขอบคุณกับอัลลอฮ์อย่างมากมายนะคะ เพราะเราเองไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเกิดมาเป็นอุมัตของนบีท่านใด แต่วันนี้อัลลอฮ์เลือกเราแล้วนะคะ อัลลอฮ์เลือกเรา ให้เป็นหนึ่งในอุมัตของท่านนบีอัลฮัมดุลิลลาห์นะคะอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรกับอัลลอฮ์ให้มากๆนะคะ แล้วเราก็ทำหน้าที่ของอุมัตของท่านนบีให้ดีที่สุดณวันนี้ วันนี้ต้องขอคุยในเรื่องของหัวใจนะคะ ที่ได้ระลึกถึงท่านผู้เป็นที่รักของเรานะคะ ถึงแม้เราจะไม่เคยเจอหน้า ไม่เคยเจอกัน ท่านก็ไม่เคยเจอเรานะคะ เราก็ไม่เคยเจอท่าน แต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวถึงพวกเราอย่างมากมายนะคะ ได้กล่าวจนกระทั่งซอฮาบะห์ได้ถาม ว่าแล้วพวกเขาไม่เคยเห็นท่าน ท่านก็ไม่เคยเห็นพวกเขา แล้วจะรู้จักกันได้อย่างไร จะรู้จักกันได้อย่างไร ก็เป็นคำถามที่เราก็ คิดค่ะ เราจะรู้จักกับท่านนบีของเราได้อย่างไร นะคะ ในวันที่ ทุกคนฟื้นคืนชีพ นบีจะรู้จักกับเราได้อย่างไร และเราจะรู้จักนบีได้อย่างไร เรากำลังสานสัมพันธ์นะคะผู้ที่มีหัวใจรักซึ่งกันและกัน เราก็สานสัมพันธ์ด้วยกับศอลาวาตที่เราพยายาม นะคะพยายามที่จะทำแล้วก็ดำเนินการอยู่ในขณะนี้เชื่อว่าทุกคนมีความตั้งใจที่จะศอลาวาตเนี่ยให้จำนวนมากมายแต่ก็ด้วยกับการกำหนดของอัลเลาะห์ด้วยกับภารกิจด้วยกับสิ่งที่วุ่นวายในโลกดุนยาที่เรายังต้องประสบอยู่นะคะเราก็ต้องต่อสู้กันไปขอดุอาจากอัลเลาะห์นะคะให้เราได้ศอลาวาตถึงท่านนบี นะคะให้ได้ทำกันมากๆให้หัวใจเราคะนึงถึงท่านตลอดเวลานะคะอินชาอัลลอฮ์และเราก็จะไปพบกับท่านด้วยหัวใจที่เบิกบาน ในวันที่เป็นความประสงค์ของอัลลอฮ์นะคะ ทีนี้การศอลาวาตให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นเป็นจุดที่เชื่อมโยงหัวใจของผู้ที่มีความรักต่อท่าน วันนี้เราพยายามกันอยู่ ถ้าเราทำได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ขอดุอาให้เราได้ทำเพิ่มพูนขึ้นไปอีกนะคะเพราะหนึ่งครั้งที่เราศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์จะประทานศอลาวาตให้กับเราถึง10ครั้ง นะคะทีนี้วันนี้เรามานั่งคิดให้หัวใจของเราได้ไคร่ครวญว่าเราจะทำยังไงทำอะไรได้อีก ที่เราจะได้สร้างสายใยแห่งรัก ให้กับผู้ที่เรารักไปถึงผู้ที่เรารักนะคะเมื่อกี้พูดผ่านมายังไม่ได้บอกเลยว่าท่านนบีจะรู้จักเราได้อย่างไร นะคะท่านนบีจะรู้จักเราในวันอาคิเราะห์ด้วยกับร่องรอยของการอาบน้ำละหมาดนะคะ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะคะท่านได้ยินนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะท่านได้กล่าวไว้ว่า แท้จริงประชาชาติ ละหมาด นั่นแหละที่ซอฮาบะห์ถามเมื่อกี้นี้นะคะว่าท่านจะรู้จักได้อย่างไรในเมื่อเขาไม่เคยเห็นท่านและท่านก็ไม่เคยเห็นพวกเขา ร่องรอยของการอาบน้ำละหมาด เป็นความพิเศษที่อัลลอฮ์ให้กับอุมมะฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น บรรดานบีอื่นๆอุมมะฮ์ของเขาจะไม่มีร่องรอยเหล่านี้เพราะฉะนั้นพี่น้องมุสลิมะห์ที่รักวันนี้เราพูดเพียงหนึ่งอย่างหนึ่งอามานนะคะที่จะเชื่อมโยงไปยังท่านผู้เป็นที่รักของเราในวันอาคิเราะห์ได้พูดหนึ่งอย่างวันนี้คือเรื่องของการอาบน้ำละหมาดนะคะทำให้ดีทำให้ดีที่สุด เพราะมันจะเป็นร่องรอยแห่งการรู้จักระหว่างผู้ที่มีความรักซึ่งกันและกัน นะคะท่านนบีจะมองหาเรา ในวันที่มีประชาชาติมากมาย นับไม่ถ้วน วันนั้นท่านเห็นเราท่านจะรู้จักเราด้วยร่องรอยของการอาบน้ำละหมาดรัศมีที่ออกมาจากร่องรอยของการอาบน้ำละหมาด จะเป็นที่รู้จักของเรา นะคะ เราจะเป็นที่รู้จักของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นวันนี้อามันหนึ่งที่จะเชิญชวนให้พี่น้องได้ร่วมกันทำให้ดีที่สุดทำอย่างดีที่สุดก็คือการอาบน้ำละหมาด นะคะ อย่าลืมว่ามันจะเป็นรัศมีเป็นร่องรอยแห่งการรู้จัก ของผู้ที่เรารักยิ่งในวันนั้น เพราะฉะนั้นเราอามาในสิ่งที่เราทำอยู่แล้วค่ะทุกวันทำให้ดีที่สุด นะคะ เป็นอามันที่เราทำอยู่ตลอดนะแต่ว่าวันนี้เดือนนี้นะคะเรา มาชักชวนกันมาตักเตือนกันมาบอกกล่าวกันว่าเราทำให้ดีที่สุดนะ เพราะเป็นร่องรอยที่ท่านนบีจะรู้จักเรา ในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะคะ ทีนี้ผู้ใดที่รักอัลลอฮ์ผู้ใดที่รักรอซูลนะคะอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อาลาอิมรอนนะคะอายะที่31อัลลอฮ์บอกไว้ว่าอย่างไร ในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ได้พูดถึงมากมายถ้าเรารู้ความหมายนะคะหัวใจเราก็จะซาบซึ้งมากนะคะ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อาลาอิมรอนนะคะ อายะที่31อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์วะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมวัลลอฮุฆอฟูรุรเราะฮีม จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า หากพวกเขานั้นรักอัลลอฮ์ ก็จงปฏิบัติตามฉันอัลลอฮ์ก็จะทรงรักพวกท่านและจะทรงอภัยให้กับพวกท่านซึ่งโทษทั้งหลายของพวกท่าน และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเมตตาเสมอ อัลลอฮ์บอกว่า ถ้าใครที่รักอัลลอฮ์ ให้ท่านนบีบอกกับพวกเรา อัลลอฮ์กล่าวกับท่านนบีว่าให้บอกกับพวกเรานี่ ถ้าใครที่รักอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วอัลลอฮ์ก็จะรักเขาเหล่านั้นนะคะแล้วก็จะให้อภัยกับพวกเขา ถ้าเรารักอัลลอฮ์ก็ปฏิบัติตามท่านนบีแล้วอัลลอฮ์ก็จะรักเราแล้วก็ให้อภัยกับเรา นะคะอัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์อาลาอิมรอนอายะที่31นะคะและวันนี้เราก็เชิญชวนกันกะละก็เป็นอามิเราะห์ที่น่ารักนะคะเชิญชวนเราได้ศอลาวาตให้กับท่านนบี เรา ก็ร่วมมือกันมากน้อยก็แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ อัลลอฮ์จะให้โอกาสกับพวกเราเราก็ขอค่ะขอจากอัลลอฮ์ให้เรามีโอกาสได้ศอลาวาตมากๆนะคะถึงแม้ว่าปากเราจะไม่ได้เอื้อนเอ่ยแต่หัวใจเราก็อย่าลืมระลึกถึงท่านนะคะเราโชคดีขนาดไหนแล้วคนเป็นไม่รู้กี่สิบร้อยพันล้านนะเป็นล้านล้านในดุนยานี้นะทั้งที่ตายไปแล้วทั้งที่มีชีวิตอยู่ อัลลอฮ์เลือกเราให้เป็นอุมัตของท่านนบีมาชาอัลลอฮ์แม้แต่ท่านนบีอีซานะคะก็ยังอยากที่จะมาเป็นอุมัตของท่านนบีอาดัม ท่านบอกว่า ฉันเนี่ยอยู่บนสวรรค์ เมื่อทำผิดอัลลอฮ์ลงโทษให้ลงมาอยู่บนโลกมนุษย์เมื่อทำผิดอัลลอฮ์ลงโทษตัดเนียมัตที่อยู่บนสวรรค์ เมื่อฉันทำผิดอัลลอฮ์ลงโทษให้เสื้อผ้าหลุดหมดเลยอาภรณ์แห่งสวรรค์หลุดหมดเลยเมื่อฉันทำผิดอัลลอฮ์แยกคนรักของฉันออกจากกันแยกนบีอาดัมกับนางฮาวาให้ไปอยู่คนละที่กันบนดุนยา อยู่คนละที่เนาะกว่าจะได้เจอกันใช้เวลานาน ท่านนบีอาดัมบอกว่าแต่ อุมัตของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อเขาทำผิด อัลลอฮ์ยังรั้งเวลา ไว้ค่ะไม่ลงโทษก่อน ไม่ลงโทษก่อนอัลลอฮ์ยังให้เวลาที่จะเตาบัต อัลลอฮ์ไม่ให้เสื้อผ้าเขาหลุดจากร่างกายอัลลอฮ์ไม่ได้เนรเทศเขา อัลลอฮ์ให้ความเมตตากับเขา ผู้ที่เป็นอุมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่มีการแยกระหว่างคนที่รัก อัลลอฮ์ให้โอกาสมากมายกับอุมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเรา คือผู้นั้นที่อัลลอฮ์เลือกมา ให้เป็นผู้ที่ได้รับความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ ได้ความรักความเมตตาจากท่านนบีมากมายขนาดนี้แล้วมีหัวใจไหนอีกหรือที่ไม่กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์อัฮซาบนะคะ แท้จริงอัลลอฮ์และมาลาอิกะฮ์ของพระองค์นั้นศอลาวาตให้กับท่านนบี โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพวกท่านจงศอลาวาตและสลามแก่เขาเถิด ซูเราะห์อัลอะฮซาบอายะที่56อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์และมาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์นั้นศอลาวาตให้กับท่านนบี แล้วอัลลอฮ์ก็เรียกเรายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงศอลาวาตให้แก่เขาก็คือศอลาวาตให้กับท่านนบีนั่นเองนะคะวะซัลลิมูตัสลีมา พวกเจ้าจงศอลาวาตและสลามแก่ท่านนบีเถิด นะ เราเนี่ย มีการเรียกร้องกัน ในขณะนี้ในตอนนี้ให้เราศอลาวาตให้กับท่านนบีก็ตรงกันกับที่คำดำรัสของอัลเลาะห์ที่ได้กล่าวไว้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามทำอยู่ตอนนี้อัลฮัมดุลิลละห์เราอยู่ในแนวทางที่ตรงกับคำสั่งของอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮ์ให้เราได้มายืนในจุดนี้อยู่บนหนทางที่ตรงกับคำสั่งของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์สั่งใช้แม้แต่อัลลอฮ์เองอัลลอฮ์ก็บอกว่าแท้จริงอัลลอฮ์และมลาอิกะฮ์ของพระองค์นั้นศอลาวาตให้กับท่านนบียาอัลลอฮ์พระองค์ทรงรักเราบอกเรานะคะบอกกล่าวกับเราให้เรารู้ในอัลกุรอาน นะแล้วอัลลอฮ์ก็เรียกเราอีกบอกเราอีกว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงศอลาวาตและสลามแก่เขาเถิด เพราะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์ที่พี่น้องนะคะอัลฮัมดุลิลละห์ให้มากๆที่อัลลอฮ์เรียกร้องเราและวันนี้อัลลอฮ์ก็ให้เรามีโอกาสมาตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮ์โดยการให้เราอยู่ในการศอลาวาตในเดือนอันประเสริฐนี้นะคะแม้แต่ผู้ปฏิเสธศรัทธา อย่างอบูละฮับ นะ ผู้ปฏิเสธศรัทธาที่เขายินดีกับการเกิดมาของ ท่านนบีท่านนบีเกิดวันจันทร์อบูละฮับในตอนนั้นยังไม่ได้รับการเผยแพร่จากท่านนบีนะเพราะว่าท่านนบีเนี่ยเพิ่งประสูติในตอนนั้นเขารู้สึกยินดี ที่ท่านนบีได้ประสูติขึ้นมาโดยที่เขาก็ไม่ได้รู้ว่าจะเป็นท่านนบีอะไรเนาะทีนี้เขามีความยินดีในวันจันทร์ที่ท่านนบีนั้นได้เกิดมาอัลลอฮ์ตอบแทนเขาเขานั้นอยู่ในนรก อยู่ในนรกตลอดกาลแต่เมื่อถึงวันจันทร์การลงโทษของเขาจะถูก ผ่อนปรนจะถูกยกเว้นให้เขานั้นได้รับความสบายจากการถูกลงโทษนั้นทุกๆวันจันทร์ด้วยสาเหตุของการที่เขาระลึกถึงด้วยสาเหตุของการที่เขานั้นยินดีกับการประสูติของท่านนบีแค่นั้นเองนะคะและเรา เนี่ยอัลลอฮ์ให้โอกาสของเรามากมายให้โอกาสกับเรามากมาย ดีใจกับเดือนที่ท่านนบีเกิดดีใจกับวันที่ท่านนบีเกิดและดีใจกับการที่เราได้เกิดมาเป็นอุมมะฮ์ของท่านนบีมันความดีมากมายที่อัลลอฮ์ให้กับเรา เราอย่าลืมขอบคุณอัลลอฮ์ วันนี้เรารักอัลลอฮ์เรารักรอซูลนะคะเราปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์เราปฏิบัติตามคำสั่งของรอซูลสร้างสายใยจากหัวใจรักของอุมมะฮ์ของท่านนบีไปยังผู้ที่เป็นที่รักยิ่งของเราคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แน่นอนอัลลอฮ์บอกแล้วว่าผู้ที่รักนบีปฏิบัติตามนบีนั้นอัลลอฮ์ก็รักอัลลอฮ์ก็ให้อภัยกับผู้นั้นเช่นกัน วันนี้เรายังคงเรียกร้องและเชิญชวนซึ่งกันและกันนะคะให้เรามาศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้หัวใจของเราได้เติมเต็มได้สร้างสายใยแห่งรัก ให้เราได้เชื่อมโยงกับท่านนบีมุฮัมมัดผู้เป็นที่รักยิ่งของเรานะคะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่งต่อความรักมายังเรามากมายด้วยบทดุอาด้วยบทคำสอนด้วยความรักความห่วงใยแม้แต่ก่อนที่ท่านจะวาฟาตก่อนที่ท่านจะสิ้นชีวิตท่านยังมีความ ระลึกถึงอุมัตของท่านถามยิบรีนอุมัตของฉันจะเป็นอย่างไร ยิบรีนก็ตอบ สวรรค์นั้นจะยังไม่ถูกเปิด นะจนกว่าท่านจะได้เข้าสวรรค์ท่านนบีก็ยังไม่ค่ะ ยังไม่หมดความกังวลและอุมัตของฉัน ยิบรีนก็บอก สวรรค์นั้นจะยังไม่อนุญาตให้อุมัตของท่านอื่นๆเข้าจนกระทั่ง อุมัตของท่าน คือประชาชาติแรกที่จะได้เข้าสวรรค์เป็นประชาชาติแรกประชาชาติของท่านอุมัตของท่าน ความห่วงใยของท่านนบีถามถึงเราค่ะถึงแม้ท่านกำลังจะสิ้นชีวิตกำลังจะวาฟาตกำลังจะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์แล้วความรักของท่านยังมีมาถึงเราอย่างมากมาย อย่าลืมนะคะวันนี้ให้หัวใจของเราได้ระลึกถึงผู้ที่เรารักยิ่งด้วยการศอลาวาต อัลลอฮ์จะให้ท่านนบีได้รับทราบได้รับรู้ทุกครั้งที่อุมัตของท่านนั้นได้กล่าวศอลาวาตให้กับท่าน เรามาเดินไปด้วยกัน ตักเตือนกันนะคะชักชวนกันจูงมือกันมาเดินไปสู่หนทางที่อัลลอฮ์เรียกร้องและหัวใจของเราจิตวิญญาณของเราก็เรียกร้องเราอาจจะไม่รู้ตัวแต่เราสัมผัสได้เมื่ออัลลอฮ์เปิดให้หัวใจเราสัมผัสได้ถึงความเย็นความสงบความสลามัตความอิ่มเอมในหัวใจเมื่อเราได้ศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะคะวันนี้ก็เชิญชวนพี่น้องทุกคนให้เราได้ร่วมกันศอลาวาต ด้วยกันนะคะตักเตือนกันนะคะวันนี้ทิ้งท้ายด้วยความรักความห่วงใย ให้กับพี่น้องทุกคนนะคะให้เราได้ทำอามานขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เราทุกคนได้มีโอกาสได้ทำอามานที่เป็นที่พึงพอพระทัยของอัลลอฮ์ให้ได้ทำอามานที่เชื่อมโยงความรักระหว่างบ่าว กับอัลลอฮ์ระหว่างอุมัตกับท่านนบีผู้เป็นที่รักยิ่งของเรานะคะ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.